สวัสดีค่ะ พบกับเจี๊ยบเพชรยนต์นะคะ วันนี้เจี๊ยบเพชรยนต์ก็พามาชมที่สาขาหนึ่งนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง วันนี้จะพามาชมรถ Eco Car ของเพชรยนต์นะคะ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายคันเลยนะคะ มีทั้งมิตซูบิชิ นิสสัน ซูซูกิสวิฟต์นะคะ อ่า บางคันก็มีเจ้าของจับจองไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีที่กำลังหาเจ้าของอยู่นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจมองหา รถดีๆ คุณภาพดีนะคะ รถ Eco Car ประหยัดน้ำมัน มา ชมที่เพชรยนต์ได้ค่ะ ติดต่อเจี๊ยบได้นะคะ ถ้าอยากเข้ามาดูรถของจริง หรือว่าทดลองขับ เดี๋ยวเจี๊ยบพาชมได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวคันแรกกันเลย คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ เป็นมิตซูมิราจนะคะ หนึ่งจุดสอง Limited Edition เลย รุ่นนี้ Limited เลยนะคะพี่ มาพร้อมด้วยนี่ ชุดแต่ง มาจากศูนย์นะคะ กระจังหน้าสวยๆ เดิมๆ สีเดิมๆ แล้วก็ พร้อมไฟตัดหมอก คู่หน้านะคะ นี่ การดีไซน์เขาเก๋มากเลยค่ะ สวยเก๋ ดูดีนะคะ หลอดมาพร้อมกับหลอดไฟ โปรเจคเตอร์แล้วนะคะ รุ่นนี้ กระโปรงหน้ารถ ใหม่กริบเลยค่ะ ไม่มีร่องรอย ขูดขีด หินกระเด็นใส่ใดๆทั้งสิ้น นี่ เป็นสันคมๆอย่างนี้ชัดเจนนะคะ กระจกก็เป็นกระจกรถเดิมของ ทางมิตซูบิชิเลย ไม่มีการแตก รถเราไม่มีการ พลิกคว่ำชนหนักนะคะ ของเรารถไม่โดนน้ำจมน้ำ ไม่กลับสีกรอไมล์หรือตัดแต่งตัวถังรถตัวเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้น ในสภาพเดิมของรถเลย ออกมาจากศูนย์ยังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะ นี่เรามาดู ล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กดำ นี่รถแต่งเลยนะคะ เป็นแนวสปอร์ต มาพร้อมกับขอบ สิบห้า เลยค่ะ มาพร้อมกระจกข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตัดเป็นทูโทนคือขาวดำ กระจกดำหลังคาดำนะคะ รุ่น limited รุ่นนี้นะคะ เป็นออกแนวสปอร์ตเลย แต่งให้เรียบร้อย นี่ มีปุ่ม ปุ่มกดตรงนี้ค่ะ ปุ่มอ่าล็อกประตู นี่มีสปอยเลอร์หลังให้พร้อม นะคะ นี่ประตูด้านหลังนะคะ ก็จะมีกดปุ่มเปิดด้านนี้ได้เลย ปิด อ่า เดี๋ยวมาชมด้านในนะคะ อ่า รุ่นนี้นะคะ Limited Edition นะคะ หนึ่งจุดสอง รุ่นนี้มาพร้อมด้วยเบาะผ้านะคะ เป็นอ่า ทูโทน เป็นดำแดง แล้วก็เป็นด้ายด้ายแดงนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน อ่า ได้ปุ่ม Push Start แล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เป็นหน้าจอทัชสกรีน อ่า ปรับ ปรับแอร์เป็นอนาล็อก เกียร์ออโต้ค่ะ นี่มีที่วางแขนนะคะ มีที่วางแขนสำหรับคนขับนะคะ ด้านในเบาะฟูแน่นๆค่ะ สภาพใหม่มาก เป็นเบาะเดิมนะคะ เราไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเลย ย้ำเลย คุณภาพดี คุณภาพเกรด A นะคะ แล้วไมล์น้อยมาก ไมล์คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน เท่านั้น จัดกันไปเลยราคาที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจรุ่นนี้ หรือกำลังมองหารถ Eco Car ที่แบบรถพร้อมใช้เลยไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มนี่ติดต่อเจี๊ยบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะมีราคารถให้พิเศษนะคะ แต่พี่ๆท่านไหนเครดิตดี เช็คแล้วประวัติดี เอ่อ เรามีฟรีดาวน์ให้ราคาผ่อนของเราก็จะเริ่มอยู่ที่ หกพัน นะคะ รุ่นนี้ อ่า จะเปิดด้านหลังของคันนี้ให้ดูนะคะ รถไซส์เล็กจริงๆนะคะ แต่เบาะเราไม่ได้แคบนะคะ นั่งได้ อันนี้พับ อ่า พับเบาะหลังได้ หกสิบสี่สิบ นะคะ อืม อ่า เดี๋ยวพับเบาะให้ดูนะคะ หกสิบสี่สิบ อ่า อย่างนี้นะคะ หกสิบสี่สิบ กว้างๆเลยค่ะ ถ้าจะใช้บรรทุกของก็ อ่า วางสัมภาระได้เยอะมากๆเลย นี่ รุ่นนี้นะคะ เป็นรถ Eco Car ประหยัดน้ำมัน ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีค่ะ เหมาะมากเลย ขับ เอ่อ รถไซส์เล็กนะคะ ค่ะ อ่า รถคันนี้มากับ เอ่อ ไฟเบรก แอล อี ดี แล้วนะคะ นี่มีสปอยเลอร์ สปอยเลอร์ดำนะคะ หลังคาดำ แนวสปอร์ตสุดๆ ถือว่าคุ้มมากเลย พี่ๆท่านไหนสนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบมีราคา อ่า ลดให้พิเศษเลยสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคันต่อไปนะคะ รถ Eco Car ของค่าย มิตซูบิชิ มิราจเหมือนกัน เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ สภาพใหม่สภาพเดิมนะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถเอาไว้ใช้สักคันนะคะ เข้ามาดูที่เพชรยนต์ได้มี อ่า ให้พี่ได้เลือกหลากหลาย สี่ร้อยถึงห้าร้อย คันเลยค่ะ ดูด้านหน้านะคะ รุ่นนี้กระจังหน้าออกแบบสวยๆ เก๋ๆนะคะ นี่มาพร้อมกับไฟตัดหมอก คู่หน้าสองข้างเลย ไฟเป็นไฟ multi-reflector นะคะอ่าแล้วก็กระโปรงรถไม่มีร่องรอยบุบขีดลักยิ้มใดๆทั้งสิ้น สภาพใหม่ มาพร้อมกับกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวด้านนี้นะคะนี่อ่าอันนี้เป็นล้อกระทะนะขอบ สิบสี่ ค่ะนี่รุ่นนี้ก็มีชุดแต่งเอ่อมาจากศูนย์เลยนะคะ มีติดเอ่อสเกิร์ตข้างให้นะคะ มีกันสาดให้เรียบร้อยค่ะ กระจกเป็นกระจกเดิมๆของศูนย์นะคะ กระจกของอามิซูเลย รถเราไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำนะคะ นี่มี คิว อาร์ code ให้สแกนเช็คการตรวจคุณภาพรถแล้วนะคะ สีสวยนะคะ สีขาวมุกนะคะ นี่ด้านหลัง คันนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังแล้วนะคะนี่สภาพสวยสภาพใหม่มากเลย แล้วก็ไฟเบรก แอล อี ดี มีสปอยเลอร์หลัง รุ่นนี้ก็เรียบหรูนะคะ เรียบสวยดูดีมาก พี่ๆท่านไหนสนใจ จะใช้รถประหยัดน้ำมัน Eco Car นะคะ มาที่เพชรยนต์เลยค่ะ ของเรามีให้เลือกหลายรุ่น อ่า ราคาก็พิเศษนะคะ เดี๋ยวเจ๊ยบจะพาไปดูรถ Eco Car อีกคันนะคะนี่เป็น Suzuki Swift นะคะ สีแดงสดใส พี่ๆท่านไหนชอบถูกใจก็ติดต่อทักหาเจี๊ยบด่วนนะคะ อันนี้เป็นรุ่น Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ ราคาจัดไปเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ ถ้าพี่มีประวัติดีเช็คแล้วเครดิตดีประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ อ่า คันนี้จะเริ่มผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าๆนะคะพี่ ถ้ายังไงให้เราเช็คทางไฟแนนซ์ให้ได้นะคะ ถ้าสนใจหรือติดปัญหาใดๆก็ทักเข้ามาคุยกันก่อนได้ค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ ทุกอาชีพนะคะสามารถออกได้นะคะ รถจากเพชรยนต์ คันนี้นะคะรถจากหน้าป้ายมาแล้วนะคะพี่เดิมเนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตอนนี้ราคาพิเศษเลยอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ นี่มาเดิมๆเลยนะคะ กับชุดเดิม กระจังหน้าสวยๆ นี่ มีสเกิร์ตหน้าให้พร้อม ล้อแม็ก อันนี้เป็นล้อ ล้อแม็กซิ่งเลยนะคะ เท่ๆ หล่อๆไปเลย ไมล์น้อยนะคะ ไมล์แค่สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพันเท่านั้น นี่ แบบแม็กขอบสิบห้าไปเลยค่ะ มีสเกิร์ตข้างให้เรียบร้อย กระจก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้นะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ หลังคา ที่จับ นี่ด้านหลังเปิดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูด้านใน สภาพใหม่ๆมาก เป็นได้เบาะผ้านะคะ อันนี้ก็พับได้สี่ อ่า หกสิบสี่สิบ เบาะกว้างมาก ใหม่สะอาด ไม่มีร่องรอยขีดขาดใดๆทั้งสิ้น พวงมาลัยนะคะ ปรับพวงมาลัยลดเสียงเบาเสียงได้ที่ เอ่อ พวงมาลัยได้เลย อันนี้ปรับเป็นอนาล็อกอยู่ค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ สภาพใหม่มากเลยค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจหรือถูกใจกับรถคันไหนที่เจี๊ยบได้พาชมไปคร่าวๆนี้นะคะ ก็ติดต่อรับฟังรายละเอียดได้อีกทีนะคะ ถ้ายังไงเจี๊ยบก็ขอฝากคลิปรถ Eco Car รถประหยัดน้ำมันไว้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบถูกใจคันไหนทักมาได้เลยค่ะ เจี๊ยบจะมีราคาพิเศษให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ